อัปเดตข้อมูลมาตรฐานระบบการจัดการคุณภาพและความปลอดภัยอาหารในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะผู้ผลิตอาหารและอาหารสัตว์ที่จำหน่ายให้แก่ห้างค้าปลีกและค้าส่งในต่างประเทศ รวมถึงผู้ผลิตวัตถุดิบสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ทั้งในและต่างประเทศ วิดีโอนี้จะนำเสนอแนวทางการเลือกมาตรฐานที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อองค์กรของท่าน และการพัฒนาระบบให้มีความยั่งยืน ระบบการจัดการคุณภาพและความปลอดภัยอาหารมีความหลากหลาย ทั้งที่เป็นภาคบังคับและภาคสมัครใจ ซึ่งมีความสำคัญดังนี้ แนวทางสำหรับองค์กรในการเลือกมาตรฐานเพื่อขอการรับรองให้พิจารณาจากนโยบายของบริษัทแม่ หรือความต้องการของลูกค้า และงบประมาณขององค์กรเป็นหลัก ผู้ผลิตที่ส่งออกอาหารหรือวัตถุดิบอาหารไปยังต่างประเทศ ควรจัดทำมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับโดย GFSI ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ห้างค้าปลีก ค้าส่ง และโรงงานผู้ผลิตรายใหญ่ส่วนใหญ่ยอมรับ เช่น บี อาร์ ซี จี เอส Food Issue เก้า ไอ เอฟ เอส Food Version แปด เอฟ เอส เอส ซี Food Version หก ค่ะ GFSI หรือ Global Food Safety Initiative เป็นกลุ่มของผู้ค้าปลีกและผู้ผลิต ซึ่งเป็นสมาชิกของ The Consumer Goods Forum ทำงานร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนด้านความปลอดภัยอาหารสำหรับสินค้าที่จำหน่ายในห้างค้าปลีกค้าส่งทั่วโลก GFSI ได้จัดทำเอกสาร GFSI Benchmarking Requirements เวอร์ชัน สองพันยี่สิบจุดหนึ่ง ขึ้นเพื่อใช้เป็นข้อกำหนดในการจัดทำมาตรฐานของแต่ละ Certification Program Owners เช่น บี อาร์ ซี จี เอส ไอ เอฟ เอส เอฟ เอส เอส ซี และล่าสุดได้มีการปรับปรุง Benchmarking Requirements ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Certification Program Owners สามารถขอ Benchmark ได้ หก มกราคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป มาตรฐานที่ได้รับการยอมรับโดย GFSI มีโครงสร้างข้อกำหนดและกฎระเบียบที่คล้ายกันดังต่อไปนี้ ปัจจุบันมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับโดย GFSI ซึ่งเป็นที่นิยมในการขอการรับรองได้แก่ บี อาร์ ซี จี เอส เอฟ เอส เอส ซี และ ไอ เอฟ เอส มาตรฐาน บี อาร์ ซี จี เอส ย่อมาจาก Brand Reputation Through Compliance Global Standard เจ้าของมาตรฐานปัจจุบันได้แก่ แอล จี ซี Group มาตรฐานนี้ได้ถูกจัดพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในชื่อ บี อาร์ ซี Food Technical Standard และถูกปรับปรุงจนถึงปัจจุบัน คือ บี อาร์ ซี จี เอส Global Standard Food Safety Issue เก้า โดยเริ่มตรวจมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม บี อาร์ ซี จี เอส ได้จัดทำเอกสารขึ้นหลายฉบับ เพื่อช่วยสนับสนุนให้บริษัทที่ขอการรับรองเกิดความเข้าใจและประยุกต์ใช้ข้อกำหนดได้อย่างถูกต้อง เช่น Interpretation Guideline Position Statement เอฟ เอ คิว เป็นต้น บริษัทที่ผ่านการรับรองสามารถเข้าถึงข้อมูลที่มีประโยชน์เหล่านี้ได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายทางเว็บไซต์นี้ค่ะ นอกจากมาตรฐาน บี อาร์ ซี จี เอส Global Standard Food Safety แล้ว บี อาร์ ซี จี เอส ได้จัดทำมาตรฐาน Additional Module ที่สามารถตรวจพร้อมไปกับ บี อาร์ ซี จี เอส Food ได้ Additional Module มีประโยชน์ในการสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้า เช่น โมดูล สิบเอ็ด Meat Supply Chain Assurance ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีการควบคุม Supply Chain และระบบสอบย้อนกลับของผลิตภัณฑ์จากเนื้อ โมดูล สิบสาม FSMA เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับผู้ผลิตที่ส่งออกสินค้าไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ในการประยุกต์ใช้กฎหมาย FSMA โดยโมดูลทั้งหมดนี้ได้รับการออกแบบโดย บี อาร์ ซี จี เอส และไม่ได้รับการ accredit นอกจาก Additional Module แล้ว บี อาร์ ซี จี เอส ได้จัดทำมาตรฐาน บี อาร์ ซี จี เอส Plant-Based Global Standard บี อาร์ ซี จี เอส Gluten Free Certification Program ที่สามารถนำโลโก้ไปใช้เคลมบนบรรจุภัณฑ์สินค้าได้ด้วย มาตรฐานอื่น ๆ ที่ บี อาร์ ซี จี เอส ได้พัฒนาขึ้นมา ได้แก่ บี อาร์ ซี จี เอส Agent and Broker บี อาร์ ซี จี เอส Storage and Distribution บี อาร์ ซี จี เอส Packaging Material บี อาร์ ซี จี เอส Consumer Products ใบรับรองของมาตรฐาน บี อาร์ ซี จี เอส มีอายุ หนึ่ง ปี มีรอบต่ออายุใบรับรองทุก หนึ่ง ปี ระดับความไม่สอดคล้องแบ่งออกเป็น Minor Major Critical และจำนวนของ คา ถูกนำมาใช้พิจารณาเกรด ซึ่งแบ่งออกเป็น เอ เอ A B C และ D ค่ะ มาตรฐาน เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันหก เอฟ เอส เอส ซี ย่อมาจาก Food Safety System Certification ปัจจุบันเจ้าของมาตรฐานได้แก่ Foundation เอฟ เอส เอส ซี ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรในเนเธอร์แลนด์ มาตรฐาน เอฟ เอส เอส ซี ได้รับการ Benchmark และ Recognize โดย จี เอฟ เอส ไอ ครั้งแรกในปี สองพันสิบ และได้ปรับปรุงมาตรฐานมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ได้ประกาศใช้มาตรฐาน เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันหก ซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน และมีข้อกำหนดเพิ่มเติมที่สำคัญ เช่น Food Loss Food Waste เพื่อให้สอดคล้องกับ ยู เอ็น Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี ข้อกำหนด เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน ถูกจัดทำโดยอ้างอิงโครงสร้างข้อกำหนดของ ไอ โซ สองหมื่นสอง Food Safety Management System ร่วมกับข้อกำหนดของโปรแกรมพื้นฐาน หรือ Prerequisite Program ที่มีความจำเพาะเจาะจง และครอบคลุมทุกธุรกิจที่อยู่ใน Food Chain เช่น ไอ โซ ที เอส สองหมื่นสองพันสองขีดหนึ่ง สำหรับผู้ผลิตอาหารรวมถึงอาหารสัตว์เลี้ยง ไอ โซ ที เอส สองหมื่นสองพันสองขีดหก สำหรับ Animal Feed ไอ โซ ที เอส สองหมื่นสองพันสองขีดสี่ สำหรับผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหาร ไอ โซ ที เอส สองหมื่นสองพันสองขีดห้า สำหรับผู้ประกอบการจัดเก็บและขนส่งสินค้า นอกจากนี้ ข้อกำหนดของ เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน ยังมีรายละเอียดที่เจ้าของมาตรฐานเขียนเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อให้สามารถ recognize โดย จี เอฟ เอส ไอ เรียกข้อกำหนดส่วนนี้ว่า เอฟ เอส เอส ซี Additional Requirements เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน Scheme Requirements ประกอบด้วยเอกสาร สาม ส่วน ได้แก่ เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน Additional Requirements ข้อกำหนดเพิ่มเติมของ เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่น สองพัน Scheme Interpretation Articles เอกสารชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตีความข้อกำหนดและการประยุกต์ใช้ ได้แก่ Laboratory Analysis for Critical Food Safety Parameters and Quality Control Board of Stakeholders Decision List เอกสารแสดงรายการตัดสินใจของคณะกรรมการผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อยกเลิกหรือชี้แจงข้อกำหนด และให้มีการประยุกต์ใช้ในช่วงเวลาที่กำหนด Board Decision List เป็นเอกสารที่ไดนามิก ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความจำเป็นค่ะ และเช่นเดียวกับ บี อาร์ ซี จี เอส เอฟ เอส เอส ซี ก็มีข้อกำหนดเพิ่มเติมที่สามารถตรวจร่วมกับข้อกำหนดหลักได้ เรียกว่า Scheme Addendum เช่น Costco Addendum สามารถตรวจพร้อม เอฟ เอส เอส ซี Food และ Harvey Addendum สามารถตรวจพร้อม เอฟ เอส เอส ซี Packaging ใบรับรองของมาตรฐาน เอฟ เอส เอส ซี มีอายุ สาม ปี มีรอบ Surveillance ทุก หนึ่ง ปี ระดับความไม่สอดคล้องแบ่งออกเป็น Minor Major และ Critical ผลการตรวจประเมินผ่านหรือไม่ผ่าน ไม่มีการระบุเกรดเหมือน บี อาร์ ซี จี เอส ค่ะ มาตรฐาน ไอ เอฟ เอส เวอร์ชันแปด ไอ เอฟ เอส ย่อมาจาก International Feature Standard มาตรฐาน ไอ เอฟ เอส เป็นที่ยอมรับโดยห้างค้าปลีก โดยเฉพาะห้างในประเทศเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี และมีลักษณะข้อกำหนดคล้าย บี อาร์ ซี จี เอส ใบรับรองของมาตรฐาน ไอ เอฟ เอส มีอายุ หนึ่ง ปี มีรอบต่ออายุใบรับรองทุก หนึ่ง ปี ระดับความไม่สอดคล้องแบ่งออกเป็น Non-conformities และ Deviation และมีการให้คะแนนในแต่ละข้อกำหนด คะแนนรวมจะถูกนำมาใช้ในการจัดระดับของการให้การรับรอง ได้แก่ Foundation Level และ Higher Level ค่ะ มาตรฐาน บี อาร์ ซี จี เอส เอฟ เอส เอส ซี และ ไอ เอฟ เอส เป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับโดย จี เอฟ เอส ไอ เป็นที่ยอมรับโดยห้างค้าปลีกค้าส่ง รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทั้งในและต่างประเทศ ผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเหล่านี้ มีโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะได้รับการคัดเลือกเป็นซัพพลายเออร์เพื่อจำหน่ายสินค้าในห้าง และโรงงานอุตสาหกรรมอาหารอื่น ๆ รวมทั้งเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ FSMA ย่อมาจาก Food Safety Modernization Act เป็นกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา FSMA เป็นการปฏิรูปกฎหมายด้านความปลอดภัยอาหารของสหรัฐอเมริกาที่ครอบคลุมมากที่สุด หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของ FSMA คือการแชร์ความรับผิดชอบร่วมกันของผู้นำเข้าอาหารสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา และซัพพลายเออร์จากต่างประเทศ หรือโรงงานผลิตอาหารในต่างประเทศ ในด้านความปลอดภัยอาหาร กฎระเบียบพื้นฐานของ FSMA ที่สำคัญได้แก่ จากกฎระเบียบเรื่องการทวนสอบซัพพลายเออร์ต่างประเทศ ผู้นำเข้าอาหารเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องปฏิบัติตาม Foreign Supplier Verification Program หรือ เอฟ เอส วี พี กำหนดให้ผู้นำเข้าต้องดำเนินกิจกรรมการทวนสอบซัพพลายเออร์ให้ปฏิบัติสอดคล้องตามกฎหมายด้านความปลอดภัยอาหารของ เอฟ ดี เอ หนึ่งในวิธีการทวนสอบซัพพลายเออร์ตามที่กฎหมายกำหนด คือการตรวจประเมินณสถานที่ผลิตของซัพพลายเออร์หรือโรงงานผลิตอาหารในต่างประเทศโดย Qualified Auditor ค่ะ สำหรับผู้ผลิตอาหารในต่างประเทศ มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ยู เอส เอฟ ดี เอ ที่เกี่ยวข้อง เช่น บริษัท SGS เป็น ซี บี ที่ได้รับการ Accredit โดย เอ แนป ซึ่งเป็น Accreditation Body ของประเทศสหรัฐอเมริกา ให้สามารถตรวจประเมินและออกใบรับรองให้กับซัพพลายเออร์ในต่างประเทศได้ ตามกฎหมาย Foreign Supplier Verification Program หรือ เอฟ เอส วี พี ค่ะ โปรแกรมการตรวจประเมิน FSMA เอฟ เอส วี พี เป็นโปรแกรมภาคสมัครใจ ผู้ผลิตอาหารและอาหารสัตว์ที่ส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา สามารถติดต่อ SGS เพื่อขอการรับรอง เอฟ เอส วี พี ได้ในกรณีที่ได้รับการร้องขอจากลูกค้า หรือสามารถขอการรับรองได้เอง เพื่อนำใบรับรอง เอฟ เอส วี พี ไปใช้งานเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า เพิ่มโอกาสในการขายสินค้าเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา และเพื่อแสดงให้เห็นว่าได้ปฏิบัติตามกฎหมาย ยู เอส เอฟ ดี เอ ที่เกี่ยวข้องค่ะ ใบรับรองของมาตรฐาน เอฟ เอส วี พี มีอายุ หนึ่ง ปี มีรอบต่ออายุใบรับรองทุก หนึ่ง ปี การตรวจประเมินเป็นแบบแจ้งให้ทราบล่วงหน้า การตรวจประเมินมี สอง stage ได้แก่ Stage หนึ่ง คือการตรวจสอบเอกสารและความพร้อมของผู้ประกอบการในการขอการรับรอง และ Stage สอง เป็นการตรวจประเมินเพื่อให้การรับรอง ระดับความไม่สอดคล้องแบ่งออกเป็น Minor Major Critical ผลการตรวจประเมินเป็นแบบผ่านหรือไม่ผ่าน คล้าย จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี การตรวจประเมิน FSMA เอฟ เอส วี พี สามารถตรวจประเมินพร้อมมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับโดย จี เอฟ เอส ไอ ได้ค่ะ FSMA เอฟ เอส วี พี เป็นโปรแกรมการตรวจประเมินที่ได้รับการยอมรับโดย ยู เอส เอฟ ดี เอ ตามที่ระบุในกฎหมายการทวนสอบซัพพลายเออร์ต่างประเทศ ซึ่งมีความแตกต่างจาก บี อาร์ ซี จี เอส FSMA Additional Module ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ บี อาร์ ซี จี เอส เป็นผู้จัดทำขึ้นเองค่ะ บี อาร์ ซี จี เอส FSMA Additional Module มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ผลิตเตรียมความพร้อมสำหรับการประยุกต์ใช้กฎหมาย FSMA เท่านั้นค่ะ สำหรับผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหาร สามารถขอการรับรอง FSMA เอฟ เอส วี พี ได้เช่นกัน ข้อกำหนดหลักที่ใช้ในการตรวจประเมิน ได้แก่ การควบคุมเชิงป้องกันสำหรับอาหารมนุษย์ เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ซี จี เอ็ม พี และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ เช่น ยี่สิบเอ็ด ซี เอฟ อาร์ Part หนึ่งหนึ่งเจ็ด Indirect Food Additive Polymers ใบรับรอง FSMA เอฟ เอส วี พี แสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้ และมีความสอดคล้องต่อกฎหมาย US FDA ที่เกี่ยวข้อง ใบรับรองนี้เหมาะสำหรับผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับการร้องขอจากผู้ผลิตอาหารที่ส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ให้ขอการรับรอง FSMA เอฟ เอส วี พี รวมถึงผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้า ว่าได้มีการประยุกต์ใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเพิ่มโอกาสทางธุรกิจอีกด้วย บริษัท SGS ได้รับการ Accredit จาก เอ แนบ ให้สามารถตรวจประเมิน และให้การรับรองผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหาร ในโปรแกรมการตรวจประเมิน FSMA เอฟ เอส วี พี ซึ่งใบรับรองมีอายุ หนึ่ง ปีค่ะ นอกเหนือจากกฎระเบียบการตรวจสอบซัพพลายเออร์ต่างประเทศ US FDA ได้ออกกฎหมาย ยี่สิบเอ็ด ซี เอฟ อาร์ Part หนึ่ง Subpart M การตรวจประเมินโดยหน่วยงานบุคคลที่ สาม Accredited Third Party Certification Program หรือ Third Party Program ที พี พี ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการตรวจประเมิน และให้การรับรองผู้ผลิตอาหารนอกประเทศสหรัฐอเมริกา โดยหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับโดย US FDA ซึ่งใบรับรองที่ออกให้กับโรงงานผู้ผลิตอาหารในต่างประเทศนี้ ผู้นำเข้าอาหารเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา สามารถนำไปใช้สมัครเข้าโปรแกรมภาคสมัครใจของ US FDA ชื่อว่า Voluntary Qualified Importer Program หรือ วี ควิป เพื่อให้สามารถนำเข้าอาหารได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ลดขั้นตอนการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ในกระบวนการนำเข้าสินค้าค่ะ บริษัท SGS เป็น ซี บี ที่ได้รับการ Accredit โดย เอ แนบ ให้สามารถตรวจประเมิน และให้การรับรองผู้ผลิตอาหารในต่างประเทศ เพื่อนำใบรับรองไปใช้สมัครเข้าโปรแกรม วี ควิป ได้ โปรแกรมการตรวจประเมินของ SGS นี้เรียกว่า Qualified Importer Program หรือ คิว ไอ ซี ค่ะ ใบรับรองของมาตรฐาน FSMA คิว ไอ ซี มีอายุ หนึ่ง ปี มีรอบต่ออายุใบรับรองทุก หนึ่ง ปี การตรวจประเมินเป็นแบบไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า การตรวจประเมินมี สอง ขั้นตอน ได้แก่ Consultative Audit คือการตรวจสอบเอกสารและความพร้อมของผู้ประกอบการในการประยุกต์ใช้ข้อกำหนด และ Regulatory Audit คือการตรวจประเมินเพื่อออกใบรับรอง ระดับความไม่สอดคล้องแบ่งออกเป็น Minor Major Critical ผลการตรวจประเมินเป็นแบบผ่านหรือไม่ผ่าน คล้าย จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ การตรวจประเมิน FSMA คิว ไอ ซี สามารถตรวจประเมินพร้อมมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับโดย GFSI ได้ ผู้ผลิตอาหารและอาหารสัตว์ที่ส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการร้องขอจากลูกค้า ให้ขอการรับรอง FSMA คิว ไอ ซี หรือ ที พี พี เพื่อนำใบรับรองไปใช้งานในโปรแกรม วี ควิป สามารถติดต่อ SGS เพื่อขอรายละเอียดในการตรวจประเมินได้ค่ะ นอกจากนั้น ใบรับรอง FSMA คิว ไอ ซี หรือ ที พี พี ยังแสดงให้เห็นว่าผู้ผลิตอาหารได้ปฏิบัติสอดคล้องตามกฎหมายของ ยู เอส เอฟ ดี เอ ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ข้อกำหนดหลักที่ Auditor ใช้ในการตรวจประเมิน FSMA เอฟ เอส วี พี FSMA คิว ไอ ซี หรือ ที พี พี ได้แก่ หวังว่าทุกท่านจะเห็นความหลากหลายของระบบการจัดการคุณภาพความปลอดภัยอาหารในปัจจุบัน รวมถึงแนวทางการตัดสินใจเลือกขอการรับรองระบบที่สามารถสนับสนุนการดำเนินธุรกิจของท่านในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้ค่ะ ผู้บริหารมีส่วนสำคัญในการผลักดันองค์กรไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน จาก Codex Alimentarius General Principles of Food Hygiene ข้อกำหนด ห้าจุดหนึ่ง ความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหาร ระบุว่าการสร้างและรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมความปลอดภัยด้านอาหารเชิงบวก ที่ตระหนักถึงความสำคัญของพฤติกรรมมนุษย์ ในการจัดหาอาหารที่ปลอดภัยและเหมาะสมนั้น ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานในการทำงานที่ประสบความสำเร็จของระบบสุขอนามัยอาหารใดๆค่ะ องค์ประกอบต่อไปนี้มีความสำคัญในการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัยด้านอาหารเชิงบวก จี เอฟ เอส ไอ ให้นิยามของ Food Safety Culture ว่า ค่านิยม ความเชื่อ และบรรทัดฐานร่วมกันที่ส่งผลต่อความคิดและพฤติกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยอาหารภายในและทั่วทั้งองค์กร จี เอฟ เอส ไอ ได้จัดทำเอกสาร A Culture of Food Safety A Position Paper from the Global Food Safety Initiative เพื่อให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ จี เอฟ เอส ไอ เช่น เจ้าของกิจการ ผู้ผลิตอาหาร ห้างค้าปลีก ภัตตาคาร ได้ทราบความคิดและจุดยืนของ จี เอฟ เอส ไอ เกี่ยวกับ Food Safety Culture โดยเอกสารได้ระบุองค์ประกอบ ห้า มิติ ที่จะช่วยให้องค์กรสร้างและดำรงรักษาวัฒนธรรมความปลอดภัยอาหารได้อย่างยั่งยืน ได้แก่ มิติด้านวิสัยทัศน์พันธกิจ มิติด้านบุคลากร มิติด้านความสม่ำเสมอ มิติด้านการปรับตัว มิติด้านการตระหนักถึงอันตรายและความเสี่ยง จี เอฟ เอส ไอ ได้เขียนรายละเอียดของแต่ละมิติ รวมถึงแนวทางคำถาม ซึ่งองค์กรสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการประเมินตนเอง ว่ามี Food Safety Culture Level หรือ Maturity Level ในระดับใด และสามารถจัดทำแผนเพื่อพัฒนาปรับปรุง Food Safety Culture ขององค์กรต่อไปค่ะ จากการปรับปรุงข้อกำหนดของ Codex General Principle of Food Hygiene ที่เพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับ Food Safety Culture เข้ามาในปี สองพันยี่สิบ นำไปสู่การปรับปรุงข้อกำหนด Benchmarking Requirements เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ ของ จี เอฟ เอส ไอ และข้อกำหนดของมาตรฐานต่างๆ เช่น บี อาร์ ซี จี เอส ไอ เอฟ เอส เอฟ เอส เอส ซี ที่กล่าวถึงความรับผิดชอบของผู้บริหารในการสร้างและรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมความปลอดภัยด้านอาหารเชิงบวก ปัจจุบัน จี เอฟ เอส ไอ ได้ปรับปรุงข้อกำหนด Benchmarking Requirements เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ และเปิดให้ Certification Program Owners เข้าสู่กระบวนการ Benchmarking ได้ตั้งแต่วันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการนำไปสู่การปรับเปลี่ยนของมาตรฐานต่างๆ ในอนาคตอันใกล้นี้ จากสไลด์นี้แสดงข้อกำหนดเกี่ยวกับ Food Safety Culture ใน จี เอฟ เอส ไอ Benchmarking Requirement เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ เปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่า Food Safety Culture ใน จี เอฟ เอส ไอ Benchmarking Requirement ปี สองพันยี่สิบสี่ เน้นบทบาทของผู้บริหารระดับสูง ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรม ความปลอดภัยอาหารในองค์กร รวมถึงความมุ่งมั่น และการมีส่วนร่วมของพนักงานทุกคน ในการผลิตและจัดการอาหารที่ปลอดภัย แม้ว่าปัจจุบัน จี เอฟ เอส ไอ Benchmarking Requirement จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แต่ข้อกำหนดเกี่ยวกับ Food Safety Culture ในมาตรฐาน บี อาร์ ซี จี เอส Issue เก้า ไอ เอฟ เอส เวอร์ชันแปด และ เอฟ เอส เอส ซี เวอร์ชันหก ยังคงอ้างอิง จี เอฟ เอส ไอ Benchmarking Requirement เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ อยู่ ดังนั้นจึงขอทบทวนข้อกำหนดของแต่ละมาตรฐานดังต่อไปนี้ค่ะ จากข้อกำหนดด้าน Food Safety Culture ของทุกมาตรฐานที่กล่าวมานั้น แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการควบคุมความปลอดภัยอาหาร จากความตระหนักของพนักงานอย่างแท้จริง ผ่านความมุ่งมั่นของผู้บริหารในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยและคุณภาพของอาหาร โดยการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย แผนการดำเนินการ และการติดตามผลที่ชัดเจน ซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจขององค์กรต่อไป SGS Realize คือ Food Safety Culture Digital Solution ที่ช่วยสนับสนุนองค์กรของท่านในการประยุกต์ใช้ข้อกำหนดด้าน Food Safety Culture ค่ะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางช่องทางติดต่อต่างๆของ SGS ได้เลยค่ะ